ค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ Rose Story ค่ะ จะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไปปลูกดอกก้านกันค่ะ ดอกก้านนะคะ หรือว่าบางพื้นที่นะคะ จะเรียกว่า หน่ออิลอกนะคะ หรือว่าหน่ออิลายค่ะ ต่างพื้นที่นะคะก็จะเรียกต่างกันค่ะ นี่นะคะเป็นเมล็ดพันธุ์ดอกก้านนะคะ ที่เราได้เตรียมเอาไว้แล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะเข้าสวนมะม่วงหิมพานต์นะคะ ไปปลูกเมล็ดพันธุ์ดอกก้านด้วยกันค่ะเพื่อนๆ เป็นการปลูกแบบผสมผสานนะคะ ใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ ไปปลูกเมล็ดพันธุ์ดอกก้านด้วยกันค่ะ เราก็จะนำเมล็ดดอกก้านของเรานะคะ มาปลูกตามร่องสวนมะม่วงหิมพานต์นะคะ เป็นการปลูกแบบผสมผสานนะคะ เพื่อนๆ วิธีการปลูกนะคะ เพื่อนๆก็ง่ายๆเลยค่ะ แค่นำเมล็ดดอกก้านนะคะ หยอดลงไปตามร่องแถวค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหลมาด้วยอีกแล้วนะคะวันนี้ <laughs> นี่นะคะเราก็ จะหยอดเมล็ดดอกก้านนะคะ ลงไปตาม ร่องแถวเลยนะคะ ระยะในการหยอดไม่ต้องห่างกันมากนะคะเพื่อนๆ ปลูกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะกลบดินนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ชุดนี้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดู ต้นที่เราปลูกปีที่แล้วนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะเป็นต้นมะม่วงหิมพานต์นะคะ ที่ เราปลูกดอกก้านไว้นะคะ เมื่อปีที่แล้วนะคะ นี่ค่ะ เราปลูกไว้รอบต้นนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ปลูกไว้รอบโคนต้นค่ะ นี่ค่ะ ปลูกไว้รอบโคนเลยนะคะ กำลังแตกยอดนะคะ ปลูกไว้รอบโคนต้นเลยค่ะ ตอนนี้กำลังเริ่มเอาหญ้านะคะ นี่ค่ะ ดอกก้านของเราในสวนมะม่วงหิมพานต์นะคะ เมล็ดพันธุ์เหลือนิดนึงค่ะ ไม่หมดนะคะ เดี๋ยวจะหาที่ปลูกเพิ่ม เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดู ดอกก้านนะคะ ที่เราปลูกไว้ตรงร่องสวนมะขามนะคะ เป็นสวนใกล้บ้านนะคะ ถ้าเราปลูกจากเมล็ดอะค่ะ ช่วง 1-3 ปีแรกอะค่ะ เขาจะขึ้น เขาจะแตกยอดเป็นแบบสามง่ามก่อนนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ แบบนี้นะคะ ใช่หมดเลย เนี่ยค่ะ นี่นะคะที่เราปลูกไว้เมื่อปีที่แล้วนะคะ แล้วก็ แตกยอดแล้วนะคะ นี่เขาจะโตเป็นแบบสามง่ามก่อนนะคะ ถ้าหัวเขา สมบูรณ์แล้วเขาถึงจะ แทงยอดออกมาเป็นแบบดอกก้านนะคะ นี่ค่ะ ที่ปลูกไว้ตรง ร่องสวนมะขามนะคะ อันนี้ใช่หมดเลยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดติดตามช่อง Rose Story ของเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ กลับบ้านกันค่ะ